สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวัน อังคารนะครับ เป็นวันที่ โรงงานผม เพิ่งจะได้ขายของนะครับ เพราะว่า อาทิตย์หนึ่งจะขายของครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ดูครับ วันนี้ก็ขายถุง ขายกล่องนะครับผม รถ รถคันนี้ก็จะเป็น รถที่มาหนีบถุงแล้วก็หนีบริบบิ้นไปขายนะครับ รถคันนี้ครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นขายกล่องนะครับผม จะเป็นกล่องที่ เรากรีดเสร็จนะครับ จะเอาไปรีไซเคิลนะครับผม อาทิตย์ละครั้งครับเราขาย ปกติเนี่ย ปกติมันจะเข้ามาทีละคันนะครับ แต่วันนี้คือ ผมคำนวณเวลาผิดไปนิดนึงครับผมมันก็เลยเข้ามาทีละสองคัน เพราะว่าคันนี้เนี่ยปกติมันจะหนีบแค่สามสิบนาทีก็เสร็จแล้ว แต่พอดีคนขับรถเป็นคนใหม่นะครับก็เลยหนีบไม่ค่อยเก่ง ก็เลยตอนนี้หนีบไปชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่เสร็จเลย พอคันที่หนีบถุงมาก็ ก็เลยต้องซ้อนกันอย่างเงี้ยครับปกติคือคันนี้ต้องออกไปแล้ว คันนู้นถึงจะเข้ามา แต่วันนี้มันช้าไปนิดหน่อยครับ คนนี้เดี๋ยวคราวหน้าไม่เรียกมานะครับผมเพราะว่า ใช้ไม่ได้ครับผมหนีบกล่องช้าเกินครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้างานของพวกเรานะครับ ขายโน่นขายนี่นะครับเราต้องขายเองนะครับเพราะว่านายจ้างไม่มาขายให้นะครับตอนนี้กล่องเราก็ หนีบขายหมดแล้วนะครับผม วันนี้ของอาทิตย์นี้ของไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เลยได้ไปแค่ ประมาณสามตันนะครับผม คันหนึ่งจะได้ประมาณสามตันสามสามตันนะครับผม นี่ครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น รถที่มันหนีบถุงนะครับหนีบถุงกับริบบิ้นนะครับผมตอนนี้ก็ ถุงหนีบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยต้องทำความสะอาดนะครับ อันนี้คือหน่วยซุ่มยิงของเรานะครับ เป็นหน่วยซุ่มยิง ที่เก่งกาจที่สุดในโรงงานนะครับผม ดูครับ ต้องทำความสะอาดนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ลมมันแรงนะครับผม ถ้าไม่ทำความสะอาดก็ตอนเช้ามาก็ปลิวทิ้งหมดครับสกปรกนะครับผม ถึงแม้เราจะเป็นลูกจ้างเขานะครับผมแต่เราก็ต้อง ทำงานให้เหมือนนายจ้างนะครับ เพราะเราต้องดูแล ความสะอาดให้กับโรงงานนะครับผมเถ้าแก่จะได้รัก ถูกต้องไหมเพื่อน <laughs> ไม่หมดนะครับริบบิ้นกับถุงของเรา อาทิตย์นี้ อันนี้อาทิตย์ละครั้งนะครับ ไม่หมดครับ เสียเบิ้ลครับ โชว์หน่อยครับ
ฮะ
วิธีกรีดกล่องแบบไหนครับ
อีกกล่องนะฮะ
ครับผม
อันนี้คือกล่องใหญ่
ครับผม
พับหนึ่ง พับสองพอฮะแล้วก็เดิน
เบิร์น อ๋อ งานของคุณง่ายๆอย่างนี้เองเหรอครับ
ใช่ฮะสบายฮะแต่ละวัน
อ๋อ สบายใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมก็กลับบ้านแล้วฮะช่วงเนี้ย
แล้วฮะ โอ้ย
ไม่มีอะไรฮะอันนี้คือ การ์ดเดกีนะฮะ
การเดกี
ใช่
อ่า
อันนี้ไม่แก่นะเอาเอาโฟมไปบด
อ๋อครับผม
เพื่อต้องต้องแก่จะเอาตังค์มาจ่ายเราฮะ
อ่าโฟมก็ขายได้นะครับ
ใช่ฮะโฟมก็จ่ายได้
ไอแผ่น พี่พิงสีดำอันนี้ก็ขายได้นะครับ อ่า โรงงานนี้ขายได้ทุกอย่างใช่ไหมครับ
อยากขายอย่างหนึ่งฮะโรงงานเนี้ย
ขายเลยครับ
ขายเมียทิ้งฮะ
Wow.
<laughs> ได้เลยครับ ขายแล้วเหรอครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ เลิกงานกันแล้วครับหน้างานเราก็มีประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นหัวหน้าผมนะครับ ปกติเนี่ยแกจะไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะครับในเวลางานเนี่ย แต่วันนี้ แกก็ใจดีนะครับผม เห็นเห็นว่างานน้อยก็เลยให้ผมได้เล่นโทรศัพท์หน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดนะครับก็เลยไม่ได้ไปออกไปข้างนอกไปถ่ายร้านอาหาร
อ่า
ดูหน้าไว้
ไม่ได้ไปถ่ายอะไรเลยครับ ก็เลยไม่มีคลิป
จำหน้ามันไว้นะไอ้เนี่ย
ไม่มีคลิปที่จะลงนะครับผมก็เลยเอาหน้างานมาให้ดูเล่นๆนะครับผม ขอบคุณนะครับหัวหน้าวันนี้
อ่า
โอเคครับขอบคุณครับผม
อ่า ยี่ห้าว
อ่า